เฮ้ย เป็นจั่งใดไอ้บุญจันทร์
ว้าย
จัดให้หนักโลด
จัด จัด จัด
เฮ้ย เชื่อข่อย เชื่อข่อย
ฮะ บ่ย้านเมียเจ้าฮ้ายบ่
โอ้ย ไปย้านหยัง
บ่ย้านอีกแล้ว
บ่ต้องย้าน
โอ้ย
ขนาดแม่เฒ่าข่อยยังบ่ย้าน เจ้าสิมา
อ้าย แม่เฒ่าก็บ่ย้าน
บ่ เจ้าสิไปย้านอีหยัง ส่ำแม่เฒ่า
แม่นแล้วเว้า บัดยามจังสิเว้าอยู่ บัดยามมันนี่แล่นหัวใส่หัวขวม
โอ้ย ลาวเว้าใส่ข่อยซื่อๆดอก ส่ำแม่เฒ่าลาวบ่กล้าเฮ็ดหยังข่อยดอก
เอา ยก ยก ยกเจ้า เฮ้ย แม่เฒ่าเจ้ามา แม่เฒ่าเจ้ามา
แม่เฒ่าข่อยมาบ่
แม่น
เฮ้ย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เชื่อข่อย
อันมึงเฮ็ดจังใดก่อ ฮะ โอ้ย มึงเก่งขนาดเลยเนาะ เดียวเนาะ มานั่งกินอยู่หน้าเฮือนเพิ่นเลยได้นี่
อากาศมันดีไหม
จังใดจังบ่พากันอยากอายเอาพ่อเมธเอา
ไอ้บุญจันทร์ลาวชวนกินซื่อ
โอ้ย โอ้ย แม่ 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 แม่
มึงนี่เป็นหายแฮงได
แม่ แม่ เอาก่อน พอกินข้าวแซ่บ พอกินข้าวแซ่บ
กินอยู่เฮือนอยู่ซานเจ้าของก็ยังไคแน่นี่ มานั่งกินอยู่
อยู่นี่มันจังบ่ได้ไปมาซื้อยากเนาะ มันอยู่กับร้าน
แม่น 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 อยู่ร้านค้านี่ละ
ไปไหน
ทับดอก ทับดอก ทับดอกให้เร็ว ทับดอกให้เร็ว
น้อยโพดบ่
เบื่อแฮงพวกมึง
ทับดอก
เอา
ทับดอก เอาไป ทับดอกนะ
เอาอีก มา มารุ่น มารุ่น
แต่ละมื้อละเว็นคันพ้อ
แม่มาทีหลังนี่ เอาไหม เอาไหม มันสิบ่ทัน มันสิบ่ทัน
เออ นั่นละ ทับอีก ทับอีก ทับอีก
ฮะ ทับอีก ทับอีกบ่
เออ ทับ
มา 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 กำลังได้ผู้ละสี่เป๊ก จะพักเป๊ก เดี๋ยว เดี๋ยว
สูก็บอกกิน
เดี๋ยว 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 บ่ บ่ ได้สี่เป๊กแล้ว ได้สี่เป๊ก นี่
โอ้ มึงเป็นหยังจังให้แต่กูกินแท้เดียวนี่
มันจังสิทัน มันจังสิทัน
บ่ บ่ บ่
ฮะ
แพ็คเบิด เบิด เบิด เบิด
เบิดแล้วบ่
เออ นั่นละ เดี๋ยว เดี๋ยว เชื่อข่อย เชื่อข่อย เชื่อข่อย
เฮาสิได้กินบ่
เออ บ่ได้กินก็บ่เป็นหยัง เชื่อข่อย
บ่ เอ้า
ปาด ก็ให้กูคักแท้
โอ้ย
เอ้ย
ลาวฮักแม่ได้นี่ เบิ่ง ลาวให้เบิดเลยแม่ ปีไหน
ฮะ เอ้ย แต่เบิ่งจักหน่อย เชื่อข่อย แผนข่อยนี่เชื่อ ฮะ นั่น นั่น
โอ้ย เบิดเลยบาดนี่
เจ้าขอละเบิ่งบาดนี่ เจ้าขอละเบิ่ง
โอ้ย เหล้าคือเบิดละบาดนี่ เฮ็ดจังได๋เนาะบาดนี่ แม่
ข่อยบ่มีเงินพอบาทเด้บุญจันทร์
เหล้าเบิด
บ่มีปัญหา บ่มีปัญหา
นั่น
บ่มีปัญหา
เซ็นเลย แม่จ่าย
เซ็น
เซ็นเลย
เซ็น เซ็น เซ็นได้
เซ็นเอา แม่สิจ่าย
จัดเลย โอ้ย เออ อยากกินหยังจัดให้เบิด
ปล่อยมันม่วนๆอยู่ กูก็หลงความปล่อยกูเหมือน
เอิ้นแม่ค้าเนาะ เอิ้นเจ๊กุ้งมา
จัดให้เบิดเลย จัดให้เบิดเลย
ฮะ
เจ๊กุ้งครับ เจ๊กุ้ง
เดียวนี่แหละ
เจ๊กุ้ง
มานี่ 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 เจ๊กุ้ง
มานี่
เจ๊กุ้ง
เอาเบียร์
เอาเบียร์ลังหนึ่ง ลังหนึ่ง
เบียร์ลังหนึ่ง
เบียร์ เบียร์ลังหนึ่ง
เหล้าอีกสี่ขวดไง มากิน สิพก
ไว้กิน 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 สิพกไว้ พกไว้
แม่น
โอ้ย อันบ่มีปัญหาหยังเด้อ ซื่อแม่ บ่ไหวละแม่สิเมือ
โอ้ย โอ้ย
เอาบ่ได้แล้ว
กำลังได้สี่ดอกหนึ่งแม่
โอ้ย ดอกก็ดอกใหญ่โพด
โอ้ย
แม่สิเมือก่อน
เบียร์ลังหนึ่ง
เหล้าสี่ขวด
เหล้าสี่ขวด เหล้าสี่ขวดไง
เป็นได
โอ้ มันแม่นความเจ้า เหล้าขวดน้อย เปลี่ยนเป็นเบียร์ลังหนึ่ง
เออ
อีกสี่ขวดไง
จัง
โอ้ย
ไปตั้งเอาไป ไป แบ่งมา แบ่งมา
โอ้ย โอ้ย
เราไปนั่งนี่ เอา
เออ
เหล้าก็มาแล้ว
เหล้าก็มาแล้ว ไป โอ้ย แม่เฒ่าเจ้าคือใจดี
ของแท้ ของแท้
โอ้ย
ไป ไป
แน่นอน ไป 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 ไป
โอ้ย คุณยายน้ำ
เอ้า แม่นหยังล่ะนาง
อุ้ยยาย มันโดนละได้นี่
โดนอีหยังล่ะเดี๋ยวนี้
อุ้ย เจ้าพาลูกเขยเจ้าไปกินเบียร์อยู่ร้านข่อยนั่น กับไอ้บุญจันทร์นั่นแหม เบียร์ลังหนึ่ง เหล้าสี่ขวด
เอ้า
จังใดจังมีซีรีเท่านี้
เอ้า แม่นซั่นติ
เอ้า ก็แม่นล่ะเนาะ
มื้อใดน้อนี่น้อ คือจื่อบ่ได้แท้ฮะ
กินออกขี้ออกแล้ว หลงซะบ่ยาย
โอ้ย ก็ให้ถามแน่ มันเอาหลายปานใดล่ะบาดนี้
ลังหนึ่ง เหล้าสี่ขวดยาย
มันเป็นเงินหลายปานใดบาดนี้
ห่วย 1,000 พอดีเลย 1,000
มันแม่นอยู่บ่นาง
แม่นยาย
อุ้ย บักผากต่ำอันนั้น มันเป็นแต่จังซี่ติ มันเอาซื่อแม่ตินี่ไปกินนี่
โอ้ย จักล่ะ ก็เห็นแต่เปกันอยู่หั่นอยู่
ฮะ
เห็นแต่ว่าเอาโลดเด้อหำ เอาโลดเด้อหำอยู่
ยายก็อยู่หั่นบ่
แม่นแล้วเนาะ
โอ้ย แสดงว่าเมาหนักเลย อุ้ย บักห่ายัดนี่ โดนๆ พ้อเทื่อหนึ่งมันก็หาแต่เรื่องให้แม่ได้ บักผากขัวนั่นแหม อุ้ย
นำไปจ่ายเด้อยายเด้อ นำไปจ่ายอยู่ร้านเด้อ
อุ้ย ถ้าจะข้าวเด้อนางเด้อ สิเอาไปส่งอยู่ ให้ป้ายบักผากนี่คักๆ นี่ก่อน มันก็จังเป็นตาซังเอาแต่บักห่าทังมันนี่ พ้อยามใดก็เป็นจังซี่ จังซี่ แล้วก็กูสิบ่อยากมาพ้อมัน เอาแต่เหล้าเกลือกู กูก็ลืมข้าว เป้ให้เบิดซุแนว เอาโลดบักห่า